ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ทางกศน.อำเภอตะโหมดของเรานะครับได้มีการ ได้ร่วมกับเครือข่าย พัฒนาสิ่งแวดล้อมท้องที่ท้องถิ่นสามัคคี โดยมีทั้งผู้นำนะครับนักเรียนนักศึกษาของกศน.คุณครู นี่คุณครูประจำเกตนิ่มครับครูเล็ก อันนี้ก็เป็นเด็กนักศึกษากศน.เราก็ร่วมกันสร้างความดีครับโดยการ ปลูกต้นทองอุไร ถนนสาย 4122 ครับทางหลวง 4122 อยู่ในขณะนี้บริเวณกม.ที่ตรงนี้กม.ที่เท่าไหร่ครับ 27 นะครับกม. 27 นะครับเจ้าของบ้านบอกได้ ชัดเจนเลยครับกม.ที่ 27 บริเวณบ้านควน คลองนุ้ยนะครับอนามัยคลองนุ้ย อนามัยคลองนุ้ย ซึ่ง ถึงแม้จะอยู่ในช่วงฤดูแล้งนะครับ เราก็ ออกไปนิดนึงครับออกไปอีกนิดนึงไปนู่นเลยครับไปนู่นเลยพยายามดึงออกไปครับ
นี่
นี่อย่างเกไปนิดนึงครับยังอันนี้ดูริมรุ่นครับ
โอ้ผมไปตามแนวอีก
ไปตามแนวนะ
ตามรองไว้ให้
ได้แต่นี่กันชนอยู่เรียมไม่ฝืน
อันนี้กันชนมาแล้วไม่
กันชน ได้แต่พยายามดึงให้ได้4 เมตรครับดึงให้ได้4 เมตร
เสียบ้าน
ได้ครับบังคับได้นี่บางคน
เนี่ยได้รูปีแล้วจ้ะ
<laughs> ก็
ตัวเองล่อปีนโล
<laughs> ก็เก็บภาพเป็นวิดีโอนะครับจะได้ เผยแพร่นะครับ
โอ เคน้องไม่เป็นไร
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับกำลังใจ
อ่า
จาก บุคคลที่รู้จักมักคุ้นกันครับนี่ครูเล็กคุยอะไรหน่อยครับครูเล็กครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับผมครูเล็กนะครับครูกศน
ครูเล็ก
มานี่กว่าครับย้อนแสง
นะครับ
ล้อจังเลย
ครับวันนี้ก็
ตีให้ตายเลยครูเล็ก
มาอีกครูเล็กมาอีก
ครับ
ไอ้ติดคนให้ติดคน
ตีครูเล็กก่อน
มาอีกครับมาอีก ตรงนี้โอเคครับ
ได้ครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งครับที่โครงการของกศนครับหนึ่งชุมชนหนึ่งนวัตกรรมเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมต้นแบบ
โอเค สร้างสิ่งแวดล้อมครับ
นะครับของพวกเราสังเกตว่า พยายามจะสร้างชุมชนด้วยคนในชุมชนนะครับวันนี้ก็นำโครงการดีๆมาเป็นการต่อยอดนะครับ
จากคลองใหญ่ภูมิทัศน์
จากคลองใหญ่ภูมิทัศน์นะครับที่ทำหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้แล้ววันนี้เรามาต่อถึงว่าไม่ได้อยู่ในคลองใหญ่แต่เราเป็นถนนเชื่อมกันอยู่เราก็จะทำอำเภอตะโหมดให้เป็นต้นแบบในการปลูกต้นไม้ที่สวยงามวันนี้ ใช้ต้นทองอุไรนะครับใช้ต้นทองอุไรวันนี้มาอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่5บ้านคลองนุ้ยนะครับซึ่งเป็นรอยเชื่อมระหว่าง ป่าพงกับหัวช้างนะครับซึ่งบางส่วนก็มีการปลูกไปแล้วตรงนี้เราก็ปลูกต่อเชื่อมกัน นะครับเพราะเป็นส่วนหนึ่งที่มีการสัญจรเยอะนะครับ
ครับ
ถ้าผ่านไปผ่านมาก็มาแวะแอมบางใจกันนะครับ
บริเวณนี้ก็อยู่ใกล้เขื่อนอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างนะครับ
ครับ ต่อไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ในเขตบริเวณนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ คลองหัวช้างครับเป็นโครงการพระราชดำรินะครับอันเนื่องจากพระราชดำริของในหลวงนะครับก็คนมาพักผ่อนหย่อนใจเยอะครับยามเย็นนี่สวยงามมาก แต่ต่อไปถ้าเกิดเช้าขึ้นมามีดอกเหลืองๆทองอุไรนี่แสดงว่าเราได้เติมเต็มกับชีวิต คนออกกำลังกายก็ชื่นใจ เห็นดอกไม้ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
ครับ
คุณครูประจำเกตนิ่มครับ
ครับครับ
เป็นครูประจำศูนย์กศน ตะโหมดนะครับ ตะโหมด ก็คงเก็บภาพ
ได้นะ
กิจกรรมนะครับ
ตั้งฐานลูกฐาน
เพื่อรวบรวมไว้เป็นข้อมูล
เนี่ยซึ่งความ
เผยแพร่ต่อไปครับ ขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือกัน สวัสดีครับ